มันมีสื่อไปจับสังเกตว่าอ่า
ดามนิ้ว
อ่าดามนิ้ว
อืม
ดามนิ้วเออ
ลงเล่นในเกมที่แพ้จอร์แดนรอบรองเอเชียนคัพ
ครับ
ครับ
เขาก็ไปสืบหากันว่าเฮ้ยทำไมต้องดามมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็เดอะซันก็ออกมาแฉว่าหลังไมค์ในแคมป์เนี่ยมันเกิดมีการทะเลาะกันระหว่างรุ่นพี่
อ่า
อืม
กับรุ่นน้องรุ่นพี่ที่ว่าคนนี้ก็คือซนฮึงมิน
อืม อืม
รุ่นน้องคนนี้ก็คืออีคังอิน
เดินมาแล้ว อือหือซู
เปเช่
จุด
เปอร์สตาร์
จุดเรื่องราวก็คือเหมือนแบบประมาณว่าเท่าที่อ่านนะ
ครับ
ซนฮึงมินเหมือนแบบต้องการให้น้องๆเนี่ยได้นั่งคุยกันเพราะ
อืม
อืม
ว่าทีมมันฟอร์มไม่ค่อยดี
อืม
ครับ
นะครับแต่อีคังอินก็กินข้าวเสร็จก็ลุกไปตีปิงปองอ่านะครับเหมือนวัยรุ่นทั่วไปว่าแบบอยากจะไปทำกิจกรรมไปอยู่
อืม
อยากรีแลกซ์
แบบเป็นอ่า introvert เปล่า
อืม
ส่วนตัวสักนิดนึงแต่พี่บอกว่าไม่ได้มานั่งคุยกันก่อน
อืม อืม
ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทกันอันนี้เล่าแบบจากข่าวนะ
ครับ
อืม
นะครับผมไม่รู้ว่ากันทะเลาะกัน
ซึ่งก็น่าจะลงไม้ลงมือถ้าเป็นแบบนี้
อ่ามีแบบเฮ้ยกระชากก็
นักบอลพี่จุนจริงๆในห้องแต่งตัวมันรุนแรงอยู่แล้วเนอะ
เออแบบเฮ้ย ยังไง
ใช่ค่อนข้าง
เออ
มันอารมณ์
ค่อนข้างจะมัน
นิ้วซ้น
ร้อนอยู่แล้ว
มันทุกคน
เลยอ่ะ
ก็ผลักกันแหละผมว่านะว่าไหมพี่จุนเดาเหตุการณ์พอได้ไหมถ้า
เออ
เอ่อถ้ามองก่อนว่าในเรื่องของ
จากประสบการณ์
senior junior เกาหลีเนี่ยสำคัญมาก
อ่ามีคนพูดแบบนี้นะ
รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
อืม
อ่า
คือใครติดทีมโอเคไม่ต้องไปมองว่าชื่อชื่อชั้นนะมองเรื่อง senior junior ใครติดทีมชาติมาก่อน
ดูแค่ซีรีส์เขาก็พอรุ่นพี่เดินผ่าน
แล้ว แล้ววินัย ใช่ใช่แล้ววินัยในในในแคมป์อ่ะดุดันมาก
เออ ครับ
คือนั่งกินข้าวต้องมาพร้อมกันแล้วโอ้โหแล้วเงียบสงบตอนพี่ไปแข่งเขาแล้วพี่พักโรงแรมเดียวกันแล้วกินข้าวห้องเดียวกันด้วยห้องโต๊ะเขาจะจัดไว้ด้วยกัน
เออ อ่าอ่าอ่า
โอ้โหนักเตะเกาหลีนั่งเป็นระเบียบวินัย
นั่งเรียงกันเป็นตับ
รอกันโค้ชนั่งกันเรานี่ไปปุ๊บนั่งหัวเราะอำกันโต๊ะนู้นยังมาอะไร
ก็เฮ้ย เสียงดังแต่หน้าโรงแรมอ่ะ
คือบรรยากาศเขาแบบ
คนละเรื่อง
ใช่แล้วเขารอจนไม่ครบเขาก็ไม่กิน
ใช่
เอาเหรอ
เออแล้วเขาแบบมีมารยาทมาก
รอ รอ
อืม